จิ้มจิ้ม คาเครุคอมิกคือ หวัดดีเราฮาเลมทั้งหลายยินดีต้อนรับผู้เจ้าเข้าสู่
เดี๋ยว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 เราอยู่แนะนำคนมาเปลี่ยนใหม่แล้วเว้ย
ความแข็งแกร่งประดุจเทพอสูรความยิ่งใหญ่นั้นก็ประดุจเทพอสูรอันตัวข้านั้นคือราชาฮาเลมผู้ปกครองเหล่าน้องสาวขมวลคิบิงามิคาเครุ เอคูเปอร์แห่ง channel คาเครุครอสมิก คงจะมีคนสงสัยใช่หรือไม่ว่าทำไมยังเป็นแนวเล่าเรื่องธรรมดาอยู่ แล้วแอนิเมชันซีรีส์ล่ะ ยังไม่ทำอีกเหรอ ขอให้ทำความเข้าใจว่าขณะนี้กำลังทำการวาดรูปอยู่ ใครที่เคยทำแอนิเมชันคงเข้าใจได้ไม่ยาก กว่าจะได้แอนิเมชันมาเรื่องหนึ่งต้องใช้เวลานานเพียงใด ยิ่งเป็น A-Tuber สาย manual ด้วยแล้ว ระยะเวลาในการทำก็จะยิ่งยืดยาวเข้าไปอีก ต่างกับสาย auto ที่นิยมทำอยู่ในปัจจุบันนี้ การทำแอนิเมชันแบบ auto และ manual คืออะไร ต้องอธิบายก่อนว่านี่คือการอธิบายในรูปแบบของคาคิรุผู้นี้เท่านั้น ฉะนั้นไม่ต้องมาถามนะว่าเอาข้อมูลมาจากไหน เพราะนี่คือการอธิบายในรูปแบบของคาคิรุผู้นี้เท่านั้น Yes no okay การทำแอนิเมชันแบบ auto คือ การทำแอนิเมชันในรูปแบบโปรแกรมที่ช่วยให้รูปหนึ่งรูปสามารถขยับได้ โดยมีการเซตค่าเอาไว้ เมื่อถึงเวลาก็จะปล่อยให้โปรแกรมขยับไปตามที่ตั้งค่าไว้ อาทิเช่น การทำ Live2D หรือ VTuber เป็นต้น ส่วนการทำแอนิเมชันแบบ manual นั้น คือการทำด้วยมือ ไม่ว่าจะเป็นการวาด frame by frame การทำ stop motion หรืออาจจะเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าทำให้ภาพขยับโดยนำภาพหลายๆ ภาพที่เราวาดให้ต่างกันทีละเล็กทีละน้อย มาเรียงต่อกันจนเกิดภาพเคลื่อนไหวนั่นเอง การทำแอนิเมชันมันอาจจะยุ่งยากไปกันหน่อย แต่ถ้าเรารู้จักเลือกใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับเรา รวมถึงอุปกรณ์ที่เราใช้แล้วล่ะก็ ถึงจะมีมือถือเพียงแค่เครื่องเดียว ก็สามารถทำงานคุณภาพออกมาได้ไม่แพ้กับช่องใหญ่ ๆ ได้เช่นกัน ใครที่มีแนวคิดที่จะเป็น A Cooper แล้วล่ะก็ลองดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรา และแบบไหนที่ไม่เหมาะกับเรา และเลือกใช้เทคนิคให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ให้ดีสะสมเทคนิคและประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เอาไว้ให้มีงบมากขึ้น ไว้ค่อยซื้ออุปกรณ์ชั้นดีมาใช้เสริมก็ไม่เสียหายอะไร แต่ตอนนี้ใช้เท่าที่จำเป็นก่อนก็ได้ การทำ YouTube นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสมอไป แต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเราด้วย และความแน่วแน่ของเรานั้นจะถ่ายทอดออกมาจากผลงานของเราได้มากแค่ไหนก็เท่านั้น หวังว่าคลิปนี้คงช่วยปลุกจิตวิญญาณอันเร่าร้อนของพวกเจ้าได้นะ พวกเจ้าน่ะก็เป็นได้นะ เอคูเปอร์น่ะ จงก้าวไปบนเส้นทางแห่งแอนิเมชันหากไม่สู้ชีวิตจะหาไม่ จงตื่นขึ้นมาสิจิตวิญญาณนั่น ใครยังไม่ได้กด sub อย่าลืม sub ไลค์แชร์ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในวันที่ราชาฮาเลมผู้นี้ถือกำเนิด bye บี